สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ เก้าร้อยแปด ค่ะ เก้าศูนย์แปด ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่าเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี แอดเป็นอันนี้เท่านั้น แอดเบอร์ไม่ได้นะคะ มีตัวแอดนำหน้าแล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภาเป็นตัวพิมพ์เลขภาษาอังกฤษ หรือถ้าไม่สะดวกไลน์คุณแม่โทรมาสั่งก็ได้ โดยแจ้งรหัสคลิปที่ เก้าศูนย์แปด นะคะ งานตัวนี้เรามาแบบว่าแบบว่าเรียบๆบ้างนะคะ ซึ่งส้มขายงานที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นผ้าซิลผ้าฝ้ายผ้าลินินก็คือจะมีลายปักมีงานปักเยอะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็บางคนต้องบอกว่าบางคนเขาก็ไม่ได้ชอบนะคะ ซึ่งหนูก็เลยอ่ะลองลองมาเป็นแบบนี้บ้าง แต่ซึ่งส่วนตัวหนูชอบตัวนี้สำหรับรุ่นนี้เขาจะเป็นผ้าซิลลินินนะคะ เป็นซิลผสมลินินที่มันจะมีลายในตัว แล้วมันจะเป็นแบบเรียบๆบ้างนะคะ คืออย่างที่บอกไปบางคนก็ไม่ได้อยากได้งานปักจริงๆอ่ะ มันแบบว่าบางคนมันไม่ได้ชอบจริงๆก็มีนะคะ ก็ส้มก็เลยแบบว่าเอาที่มันเป็นเรียบๆมาให้บ้าง แล้วก็ตัวเนี้ยสวยที่เนื้อผ้า สวยที่เนื้อผ้าคุณแม่คะ อันนี้จะเป็นซิลผสมลินินนะคะ เป็นซิลผสมลินินต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เขาเป็นผ้าซิลอะเรื่องความบางเบามีอยู่แล้วนะคะ ความบางเบา ความนุ่ม ความใส่สบาย ความแบบละมุนผิวอะมันไม่หนักผิวเลย ก็คือบางคนเขาก็โอเค บางคนชอบเนื้อผ้าแน่นๆหนักๆอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ไปเลือกฝ้าย ไปเลือกฝ้าย ไปเลือกลินินร้อยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นได้เลย แต่รุ่นนี้จะเป็นซิลผสมลินิน เนื้อผ้าบางเบาใส่สบาย และก็คือแบบอันนี้คือเขาจะมีลายในตัว เขาจะเป็นอันที่เป็นตัวเป็นผ้าที่เขามีลายในตัวแบบนี้ ซึ่งของจริงอะของจริงคือหนูเลือกด้วยตาตัวเองแล้วคือหนูชอบมาก คือสีมันสวยมาก แล้วเนื้อผ้ามันสวย แต่เนื้อผ้ามันคือสวยมากตัวนี้นะคะ เสื้อผ้าอ่ะเดี๋ยวดูตัวที่ส้มใส่อยู่ ตัวนี้ส้มใส่สีครีม ใส่สีครีมคือของในกล้องอ่ะหนูไม่แน่ใจว่าคุณแม่จะเห็นลายชัดไหม แต่บอกเลยว่าของจริงอะสีชัดลายชัด อันนี้คือแบบเป็นสีครีมที่มันจะแบบว่ามีเส้นเป็นริ้วลายทางเห็นไหมคะ เป็นริ้วลายทางแบบนี้แล้วคือแบบสวยอะสีผ้าสวยแล้วคือเนื้อผ้าบางเบา ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบงานที่แบบใส่สบายนะคะ ประโยชน์เขาเลยคือใส่สบายมากๆนะคะ แล้วก็ดูดีด้วยด้วยแบบรูปแบบเขาด้วย pattern แล้วคือผ้ามันดูแพงเลยนะคะ ผ้าดูแพงเลยแต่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 อย่าเพิ่งแบบว่าเอ้ยแพงส้มพูดคำว่าแพงแล้วมันแพงไหม คุณแม่หกร้อยเก้าสิบบาท เออไม่รู้จะพูดยังไงหกร้อยเก้าสิบบาท อันนี้คือจะบอกว่าทุนมาเยอะกว่ารุ่นที่มีลายปักบางรุ่นอีกนะแต่เอาแค่หกเก้าพอเก้าพอนะคะอ่ะคุณแม่หนูอยากให้ลองเปิดใจรับพวกนี้ดู ถ้าเกิดว่ามัน work หนูก็จะได้เอามาขายอีกนะคะ เป็นราคาเปิดตัวส่วนมากอ่ะมันจะแบบน่ารักอย่างนี้ไง เออล็อตแรกอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามัน work หนูก็จะเอามาอีกนะคะ อันนี้มันมันสวยอะส้มชอบเขานะคะ ก็ทีนี้ ฟรีบอกไซส์ก่อนบอกไซส์ก่อนนะคะใครชอบจะได้ไปดูกันต่อตัวนี้เป็นงาน free size เป็นงาน free size อกเสื้อสี่สิบสี่นิ้ววัดจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้ได้สี่สิบสี่นิ้วความยาวยี่สิบสี่นิ้วค่ะความยาวรุ่นนี้ยี่สิบสี่นิ้วเลยก็คือเหมือนมันจะแบบลาดเอียงนิดนึงมันจะเป็นหน้าสั้นหลังยาวนะคะก็คือด้านหน้าด้านหน้ามันก็นี่มันเกือบคุมเป้าแต่ว่าด้านหลังนะคะเกือบคุมสะโพกนะคะมันจะเป็นประมาณยี่สิบห้าประมาณยี่สิบสี่นิ้วแล้วกันประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครึ่งอะไรอย่างเงี้ยความยาวนะคะเป็นความยาวที่แบบดูสุภาพจะทับในก็ได้หรือว่าใส่ปล่อยชายก็ได้ก็คือดูสุภาพแบบนี้เลยนะคะอะลองเทียบมาตรส่วนหนูดูนะคะ ไซส์สี่สิบสี่ความยาวยี่สิบสี่อ่ะเดี๋ยวส้มขึ้นไว้ให้ราคาบอกเลยว่าเป็นราคาเปิดตัวมันจะราคาน่ารัก ราคาน่ารักนะคะเหมือนแบบของที่เขา pre-order กันอะส่วนมากถ้าของ pre คือของที่มันยังไม่ถึงมันจะถูกราคามันจะมันจะน่ารักแต่พอของพร้อมส่งปุ๊บมันจะสูงเนาะเหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นราคาเปิดตัวสำหรับผ้าแบบนี้ที่หนูเพิ่งเอามาเพราะฉะนั้นอะหกร้อยเก้าสิบพอให้คุณแม่ลองดูให้คุณแม่ลองเปิดใจรับไปดูนะคะสำหรับตัวส่วนตัวคือชอบจริงนะคะหนูจะไม่ขายของที่หนูไม่ชอบอันนี้คือชอบจริงนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูรูปแบบกันก่อนนะคะรูปแบบเนาะน้องจะเป็นงานคอปกคอกลมนั่นแหละแล้วมันมีติ่งปกมานิดนึงอันเนี้ยแนะนำให้ให้ติดกระดุมคอจนถึงเม็ดบนเป็นรุ่นที่เราอ่ะเป็นเป็น pattern ส่งที่แบบเราเคยขายแล้วในผ้าซิลรุ่นอื่นที่เป็นสีพื้นส่วนตัวเนี้ยคือเขาเขาต่างกับตรงที่เขาเป็นลายนะคะตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าใครไม่ติดกระดุมก็ได้นะแต่ว่าส้มว่าติดแล้วมันเก๋กว่าอันนี้หนูลองให้ดูอันนี้ค่ะนี่แล้วก็รีดให้มันดีๆนิดนึงเนาะอันนี้มันจะงออ่ะเนี่ยค่ะคือถ้าไม่ติดแล้วปล่อยๆอย่างนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกมันรำคาญแต่ว่าพอติดปุ๊บมันเก๋นะคะมันจะแบบเป็นเป็นปกที่มันติ่งลงมานิดนึงจะเป็นแบบมันจริงๆจริงมันเหมือนแบบเป็นคอกลมแล้วมีปกติ่งลงมานิดนึงอ่ะมันไม่ได้รำคาญคอแล้วก็มันไม่ได้แบบเออติดอย่างนี้เลยนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือมันเป็นแบบที่เราเคยขายมาแล้วแล้วก็คือลูกค้าชอบมากขายดีเพราะว่ามันดูแบบน่ารักนะคะแนะนำให้ติดกระดุมคอจนถึงเม็ดบนนะสำหรับรุ่นนี้นะคะแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นผ่าติดกระดุมหน้านะคะผ่าติดกระดุมหน้ายาวแบบสังสุดเลยแล้วก็แขนนะคะก็คือจะเป็นแขนจ้ำไปแขนปกติมีกระดุมแขนให้แต่ว่าเอออันนี้ไม่ได้ติดนะคะอ่ะมีกระดุมแขนให้คุณแม่ก็ถ้าเกิดว่าอยากได้สุภาพเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ติดกระดุมแขนให้เรียบร้อยเนาะนี้นะคะติดกระดุมแขนนะคะก็คือแขนกระบอกจ้ำไปแขนปกติความยาวแขนรุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณสองส่วนคือมันจะอยู่ที่ข้อศอกพอดีนะคะมันจะอยู่ที่ข้อศอกพอดีสำหรับรุ่นนี้ก็คือแบบน้องส้มว่ามันเป็นแบบที่ค่อนข้างจะแบบลำลองคือแบบใส่ในชีวิตประจำวันได้สบายมากๆอยู่บ้านปกติหรือว่าแบบใส่ออกไปธุระกินข้าวจากตลาดอะไรอย่างเงี้ยได้ได้หมดนะคะแบบสุภาพเรียบร้อยเลยทีนี้แบบนี้นะคะนี่ลำรองใส่ทำงานก็ได้นะความจริงนะคะแขนอยู่ที่สองส่วนหรือประมาณที่ข้อศอกพอดีนะคะอ่ะอันนี้งานด้านหน้าอ้าวยังไม่จบยังไม่จบจะมีกระดุมอาจจะมีกระเป๋าแต่ว่ากระเป๋าอันเนี้ยใส่ของไม่ได้แล้วค่ะอันนี้บอกตรงๆว่าใส่ของไม่ได้คือสร้างกระเป๋ามาปุ๊กปิ๊กน่ารักตรงนี้เพื่อให้มันดูมีอะไรมันดูแบบมีลูกเล่นน่ารักน่ารักแต่ว่ารุ่นนี้อย่างที่บอกไปว่า งานอะทุนมาเท่ากับราคารุ่นที่มันมีงานปักเลยนะคุณแม่งานแพงไม่แพงดูตรงกระเป๋าคือกระเป๋าอะมันคืออีกชิ้นหนึ่งที่เอามาแบบแปะใช่ไหมคะแต่ลายคือเรียงกันเป๊ะมันไม่ใช่งานโหลแบบว่าที่แบบไม่ต่อลายเนี่ยค่ะมันเป็นเหมือนงานขึ้นห้างงานแบรนด์ที่แบบลายเห็นไหมคะลายริ้วอะลายริ้วกับกระเป๋าอะคือตรงกันเป๊ะเลย นี่ตรงกันเป๊ะเลยนะคะบอกเลยว่างานแพงแล้วก็ด้านใน ก็งานด้านในก็คือจะกุนตะเข็บให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะก็คือเป็นงานรุ่นแบบรุ่นแพงเลยเหมือนที่เราขายแพงๆเลยนะคะแต่ว่าอันนี้คือแบบมันไม่มีมันไม่มีปักมันไม่มีนะคะมันมีปักนะคะแต่ว่าเพิ่มเติมมาตรงที่แบบเออผ้าเขาเป็นริ้วเป็นลายริ้วแล้วคือผ้ามันสวยน้ำส้มชอบลายผ้ามันมากนะคะมันเป็นครั้งแรกหนูก็เลยทำราคามาให้แบบเออลองเปิดใจรับไปดูก่อนอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยกระเป๋าคือคือริ้วมันต่อกันเลยเห็นไหมคะเป๊ะ เป๊ะทุกตัวทุกตัวนะนี่ทุกตัวนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นงานที่แบบเออตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงนี้นะคะตรงในส่วนของตรง ตรงตรงบ่าหน้าจะมีการเย็บจีบนะคะจีบนิดนึงนะคะเห็นไหมคะอันนี้ไม่ใช่แบบไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นรอยย่นนะมันไม่ใช่ย่นนะเห็นไหมคะมันจะจีบนิดนึงมันจะทำให้ด้วยความที่ผ้าเขามันมีแบบความบางเบาอะค่ะถ้าเกิดว่ามันเป็นทรงแบบทื่อๆตรงๆลงมาเลยใช่ไหมคะแบบไม่อะไรเลยมันจะดูปิวแล้วก็ดูโป้งโลงมันจะดูแบบใส่แล้วเฮ้ยมันดูแบบโป้งโลงเกินไปอันเนี้ยมันก็เลยแบบจะมาจีบตรงนี้ช่วงบ่าหน้ามันทำให้เราแบบดู firm ดูกระชับตรงส่วนนี้ยิ่งขึ้นแต่ว่าตรงส่วนท่อนล่างประมาณตรงนี้ค่ะก็คือแบบฟรีเลยแล้วก็คือใส่สบายนะคะใส่สบายเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดข้างบนมันโป้งลงด้วยมันจะทำให้ดูตัวใหญ่ใช่ไหมคะอันเนี้ยมันจะมีการจีบจีบนิดนึงนะคะจีบนิดนึงตรงช่วงบ่าหน้าทำให้เราดูแบบดูด้านบนเราฟิตอะไรเงี้ยดูพอดีพอดีเรานะคะบอกเลยว่าอันเนี้ยคือเป็นการตัดเย็บที่เป๊ะเนียบจริงๆดูงานกระเป๋าได้เลยนะคะมันไม่ใช่งานโหลแบบโหลมากๆจริงๆอะนะคะอันเนี้ยคือกระเป๋าเห็นไหมคะเรียงกันเป๊ะอันนี้ได้เลยแล้วก็ด้านในกุนตะเข็บให้ไม่ต้องแบบกลัวระคายเคืองผิวเลยนะคะตัวนี้อันนี้งานด้านหน้านะ แล้วก็อันนี้งานด้านหลัง งานด้านหลังนะคะเป็นเรียบๆแบบนี้ทั้งตัวก็คือจะโชว์ลายผ้าแล้วก็โชว์ดีไซน์แบบแล้วก็โชว์การตัดเย็บที่เป๊ะเนียบนะคะนี่นะคะสีนะคะรอบแรกเอามาเซิร์ฟเอามาลองก่อนก็คือจะมีทั้งหมดทั้งหมดสามสีนะคะจะมีทั้งหมดสามสีสีที่ส้มใส่มาเปิดคลิปตัวนี้จะเป็นสีครีมนะคะตัวนี้จะเป็นสีครีมเป็นสีครีมมันออกครีมแบบเหลืองเลยอะค่ะแบบมันไม่ใช่เหลืองขนาดนั้นมันเป็นแบบครีมเหลืองๆน้ำตาลเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นริ้วแล้วก็ริ้วอ่ะมันจะแบบมีหลายๆสีอะค่ะในลายริ้วมันจะเป็นแบบน้ำตาลเหลืองอะไรเงี้ยครีมนะคะแต่เอาไปนว่าถ้าเกิดว่าสนใจสีที่หนูใส่อยู่ตอนนี้คุณแม่สั่งสีครีมนะคะสั่งสีครีมบอกเลยว่าได้รับของไปอันไหนที่หนูเอามาเปิดแล้วมาลองแล้วล็อตแรกหนูขายถูกอะคุ้มนะคะอ่ะตัวที่สองสีอันเนี้ย จริงๆหนูมันเป็นนิยามสียากมากหนูไม่รู้จะชื่อสีว่าอะไรดีอะเอาเป็นว่าสั่งสี ชมพูละกันนะคะเพราะว่ามีชมพูด้วยเพราะว่ามันมีชมพูด้วยแต่ว่าอันนี้หนูให้ดูสีใกล้ๆนะคะอันนี้สีนี้ก็สวยเห็นไหมคะมันจะเป็นชมพูเขียวครีมนะคะมันจะเป็นประมาณนั้นอะเออมันเป็นริ้วคือแบบมันต้องดูเนื้อผ้ามันจริงๆแล้วผ้ามันสวยชมพูอันนี้คุณแม่สั่งชมพูแล้วกันนะคะอ่ะชมพูนะคะสำหรับสีนี้นะคะมันจะออกประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยสีชมพูนะคะเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดูแล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะก็คือสีเขียวเขียวอันนี้มันน้องส้มว่ามันแบบเป็นสีที่แบบดูสดใสมากทั้งที่แบบเออเขียวมันน่าจะแบบเข้มเนาะไม่นี่คือผ้าเขานี่คือผ้าเขาโอ้ เออแล้วตรงเนี้ยอย่าอย่าตกใจเห็นไหมคะมันคือความตั้งใจที่แบบเย็บเพื่อให้มันเป็นจิบๆนะคะเพื่อให้เราดูแบบด้วยความที่ผ้ามันบางเนาะถ้าเกิดทื่อตรงมาเลยแล้วมันแบบ มันดูโป่งๆเกินไปอะนะมันก็เลยแบบเออทำเพื่อให้มันมีทรงนิดนึงมันมีเชฟนิดนึงนะคะอย่างที่บอกคือกระเป๋าอะเย็บเนียบมากดูเหมือนเป็นงานแพงเลยและแม้กระทั่งกระดุมนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่ใช่แบบงานโหลแบบเกรดโหลยถ้วยขนาดนั้นนะหนูเอากำไรน้อยเองมันถึงแค่หกร้อยเก้าสิบอย่าคิดว่ามันไม่ใช่งานดีหนูเอากำไรน้อยเองสำหรับรุ่นนี้เพราะอยากให้คุณแม่ลองกระดุมใช้สีเป๊ะกับตัวเสื้ออย่างอันเนี้ยกระดุมเสื้อหนูสีครีมก็คือกระดุมครีมเสื้ออันนี้เป็นชมพูออกน้ำตาลใช่ไหมคะก็ใช้กระดุมสีเนี้ยก็คือเข้ากันแมทกันเป๊ะเลยอย่างตัวเนี้ยสีเขียวอะ หนูก็ใช้แบบเออเป็นมันแบบเนี้ยสีเขียวอะก็ใช้กระดุมเขียวนะคะที่แมทกันเป๊ะเลยนะคะไม่ได้โหลแบบว่าเออทุกสีใช้ใช้กระดุมเดียวกันไม่ใช่นะคะอันนี้เลยนะคะแบบประมาณนี้ อยากให้ลองรับดูนะคะเพราะว่าเราขายอะไรที่เป็นปักเป็นดอกอะมาเยอะแล้วเผื่อมีบางคนที่อยากได้เรียบๆบ้างหนูก็เลยเอารอมรุ่นนี้มานะคะสีแรกสีครีมค่ะ สีแรกสีครีมค่ะหกร้อยเก้าสิบบาทคุณแม่ใส่สบายๆ ผ้าผิว ผ้าผิว ที่สองนะคะที่ใส่มาให้ดูจะเป็นสีเขียวนะคะจะเป็นสีเขียวนะคะซึ่งตัวเนี้ยไม่ต้องกังวลว่าของจริงมันจะดูมืดไหมเพราะว่าเขามีลายในตัวที่ให้ดูไปแล้วก็คือลายมันจะมีความแบบสดใสอยู่เพราะว่ามันจะมีส่วนในส่วนของแบบสีครีมอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็เลือกลองเลือกเฉดที่ต่างกันสักสามเฉดมาให้ดูแล้วก็สีเขียวหลังๆมาเป็นสีที่แบบขายดีอันดับหนึ่งของงานผ้าฝ้ายเลยนะสีเขียวเนี่ยขายดี นะคะคนไทยเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกกลัวสีเขียวแล้วเออเริ่มเปิดใจให้สีเขียวยิ่งขึ้นนะคะหนูเองเป็นคนที่แบบเออชอบสีเขียวอยู่เพราะว่ามันแบบดูนี่ เราเองก็มีแบบสีขาวสีชมพูเยอะมากนะคะถ้าเกิดว่าเบื่อสีเดิมๆสีอ่อนๆนะคะก็ลองเปิดใจให้สีเขียวดูอันนี้สีเขียวนะคะสีเขียว บอกเลยว่ารุ่นเนี้ยคือมันแบบถ้าใครชอบงานเรียบหรูดูดีดูโก้อะไรเงี้ยน้อยแต่มากอะไรอย่างนั้นละต้องถูกใจรุ่นนี้นะคะใครที่แบบไม่อยากได้งานปักบางทีแบบเออมันเดิมๆซ้ำๆซากๆอ่ะคนขายเองก็อืมปัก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 อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบเออเอาลองลองรุ่นนี้มาลองรุ่นนี้มาแล้วก็คืออย่างที่บอกไปว่าราคาน่ารักไม่ใช่ว่าของแค่หกร้อยเก้าสิบแล้วมันจะไม่ดีคือหนูเอากำไรน้อยมากเองนะคะเพราะว่าหนูอยากให้คุณแม่ลองดูแล้วก็คือหนูด้วยความที่แบบเออหนูก็อยากหาอะไรให้แบบตัวเองแปลกใหม่บ้าง เออลองดูอันนี้บ้าง อันนี้คันนี้เป็นงานใหม่ อันนี้เป็นงานใหม่ เป็นผ้าประเภทใหม่ก็คือซิลผสมซิลผสมลินิน ตัวนี้กระเป๋าใช้งานไม่ได้คุณแม่ค่ะ บอกเลยตรงๆว่าไม่น่าใส่อะไรได้ทั้งนั้นนะคะ แม้กระทั่งเหรียญก็ไม่น่ามีใครใส่เข้าไปทำไมตรงนี้นะคะ แต่ว่าคือเติมมาเพื่อให้มันดูแบบมีอะไรแล้วก็นี่นะคะ เพิ่มความยุ่งยากของการวางแพทเทิร์น ให้มันแบบต่อลายให้เป๊ะนะคะ ให้ริ้วมันเป๊ะขนาดนี้นะคะ สีเขียวค่ะ สีครีมไม่ชัด อันนี้คือครีมตัวแรกที่เปิดคลิปอะค่ะ อันเนี้ยชอบชอบสีมาก คือดูผู้ดีมาก ดูละมุนมากนะคะ ดูสีครีมอันแรกที่เปิดคลิปเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือสีครีมอันแรกที่เปิดคลิปเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวส้มไปเปลี่ยน เดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนสีชมพูอีกอันหนึ่งให้ดูนะคะ อ่ะยืนให้ดูเขียวค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปดูสีสุดท้ายนะคะ จะบอกว่า มีกระดุมสำรองให้ด้วย นะคะ มีกระดุมสำรองให้ด้วย กระดุมเขาจะติดอยู่ไปให้ในป้ายนะคะ ตรงป้ายนะคะ ข้างในตัวเสื้อนะคะ ก็คือจะมีกระดุมสำรองให้ด้วย บอกเลยว่ามันเป็นงานที่แบบทุนมาสูงจริงๆ ด้วยความที่ผ้าสวยนะคะ ตัดเย็บเป๊ะเนียเวอร์ อันนี้คืองานด้านใน อันนี้คืองานด้านใน เห็นไหมคะ ไม่มีตะเข็บเลย กุนอะไรใดๆให้เรียบร้อย แล้วก็ มีกระดุมให้ด้วยนะคะ มีกระดุมมาให้ด้วย ซึ่งถ้ามันเป็นงานโหลมากๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ได้มีให้นะคะ อันนี้คือมีมาให้ด้วยนะคะ หกร้อยเก้าสิบบาท หกร้อยเก้าสิบบาท ไม่ใช่น้องไม่สวยไม่ดีแต่อย่างใด คือเอากำไรน้อยเองเพื่อแบบอยากขาย <laughs> นะคะ อันนี้คือสีสุดท้ายของรุ่นนี้ของรอบนี้นะคะ จะเป็นสีชมพู จริงๆมันไม่ใช่ชมพูจ๋าหรอก แต่ว่าคือมันมีส่วนผสมของชมพูด้วยนะคะ หนูไม่รู้จะคือนิยามสีเขาว่าอะไรดีนะคะ มันเป็นแบบชมพูออกน้ำตาลนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบตัวที่หนูใส่อยู่ ซึ่งหนูว่าสวย เลยก็สั่งสีชมพูนะคะ มีสีครีม สีเขียว สีชมพู ลองรอบแรกก่อน สามสีนะคะ นี่ เนี่ย สติรำคาญไหม อยากให้ดูแบบ สวยเนาะ สวยดูดีเนาะ เนี่ย แล้วก็ราคาแค่หกเก้า แล้วก็เนื้อผ้าบางเบาใส่สบาย เนื้อผ้าบางเบาใส่สบาย อันนี้นะคะ ตอนนี้ร้อนมากอีกแล้ว ร้อนอีกแล้วนะคะ ร้อนจนปวดหัวนะคะ ใส่แบบเนื้อผ้านี้แหละสบายนะคะ ผ้าซิลลินินนะคะ นี่นะคะ ทรงเขา ลาย แล้วก็ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไป อย่าตกใจได้รับไปแล้ว อย่าตกใจนะ ตัวนี้คือเย็บจีบ มันเป็นงานตั้งความตั้งใจที่เย็บจีบเพื่อให้แบบมันดูกระชับในส่วนของตรงช่วงบ่า มันจะดูไม่โป้งโปร่งนั่นเองนะคะ อ่ะ นี่นะคะ งานกระเป๋าริ้วตรงเป๊ะนะคะ รุ่นนี้มี สาม สีนะ มีสีครีม สีชมพูที่ใส่แล้วก็สีเขียวนะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท เป็น free size อกเสื้อ สี่สิบสี่ นะคะ ถ้าใครสนใจสั่งรหัส เก้าศูนย์แปด นะคะ เก้าศูนย์แปด นะคะ ที่ช่องทางการติดต่อด้านบนได้เลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวส้มแปะรูปไปให้ท้ายคลิปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวยนะ รุ่นนี้เชียร์เลยอะ อยากให้ลองได้ไปนะ รอบแรกมีมาไม่กี่ตัวนะคะ